สวัสดีครับ จากร้าน Mario Phone นะฮะวันนี้มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะฮะหลุดจำนำมาอีกแล้วนะฮะตัวนี้คือ PlayStation Vita นะครับผมเป็นเครื่องเกม คุณภาพสูงนะฮะขนาดพกพานะครับ นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วในวงการเครื่องเกมนะฮะหรือเรียกสั้นๆนั่นคือเรียกเข้าแบบเข้าใจง่ายๆ มันคือ PlayStation 3 แบบพกพาเลยนะครับ เพราะว่ากราฟิกเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะฮะไม่ธรรมดานะเครื่องนี้เนี่ยโอ้โหสวยมากครับ ติดฟิล์มหน้าหลังครบนะฮะ ดูนะฮะ หน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกับ PSP แต่จอจะใหญ่กว่านะครับ และมีระบบทัชสกรีนหน้าหลังกล้องหน้าในตัวนะฮะ และตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องพิเศษนะฮะได้แปลงระบบ ไว้เรียบร้อยแล้ว โหลดเกมลงเกมได้อีกหลายพันเกือบหมื่นเกมไม่ว่าจะเป็นคุณเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็น PS Vita PlayStation 1 หรือ PSP คือหลายหมื่นเกมนะฮะที่คุณสามารถเข้าไปโหลดจาก Play Store ของเขาได้ฟรีๆทั้งหมดทุกเกมตลอดชีวิตกันไปเลยนะฮะโอ้โห คุ้มชิบหายเลยนะครับนะฮะแล้วผมก็ลงเกมดังไว้เบื้องต้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball นะฮะ นะ Dragon Ball Attack Titan God of War นี่ลง 2 ภาคเลยนะฮะ Assassin's Creed นะฮะ เกมรถแข่งเกมบอลเกม3ก๊ก แล้วก็เกมต่อสู้นะฮะคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ที่ลงไว้ให้นะฮะ แล้วก็เมนูแอปต่างๆ มากมายที่พร้อมใช้งานได้อีกเพียบนะฮะ มันเป็นลูกผสมกันระหว่างสมาร์ทโฟนกับเครื่องเกม เพราะฉะนั้นเนี่ย จอของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับจอ iPad เลยนะครับ ดูนะฮะ เข้าเกมนี่คือไม่ต้องโหลดเลยนะฮะ ดูระดับภาพกราฟิกนะฮะ คือสวยมากนะฮะ อลังการสุดๆนะฮะ อันนี้คือเกม3ก๊กนะฮะ คือเล่นมันมากครับ เอาตรงๆแล้วมันกว่า PlayStation 3 อีกครับ ระดับภาพของเขาเนี่ยจากเครื่องใหญ่ย่อลงมาในเครื่องเล็กเนี่ยทำให้ตัวพิกเซลของภาพเนี่ยคมชัดสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็เกมเนี่ยลื่นมากนะฮะ โอ้โห มันแบบฟันกระจุยกระจายทั้งวันทั้งคืนเลยฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ คือมันเร็วมากนะฮะกับเครื่องนี้นะฮะ เครื่องจอเขาสวยนะฮะ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยผมใส่ memory ให้ถึง 32 กิกนะฮะ แล้วก็เมมอีกตัวหนึ่งก็เมม 4 กิกนะฮะ เอาไปโหลดเกมเล่นเกมกันมันสะใจเลยครับผมนะฮะ และก็อย่าลืมนะฮะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมติดตามกดติดตามกันด้วยนะ จะมีสินค้าใหม่ๆอีกเพียบเลยนะครับผม แล้วก็ราคาถูกด้วย รับซื้อรับเทิร์นทุกอย่างเลยนะครับผม Mario Phone นะฮะ ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะฮะสำหรับคนที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม หรือแนะนำไว้ใต้คลิป ติดต่อผมได้ที่ใต้คลิปด้านล่าง ผม Mario Phone ลาไปก่อน สวัสดีครับ